สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคนเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คนเก่าคนเดิมนะครับ มาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคนเก่าคนเดิมนะครับ พอดีวันนี้มีพัสดุมาส่งบ่าวต๋อยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพ่อแม่พี่น้องนะ มาชมดูก่อนนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เป็นพัสดุนะครับผม มาส่งให้บ่าวต๋อยกกอกคนเก่าคนเดิมนะครับผม พ่อแม่พี่น้องมาดูก่อนนะครับผม มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ มาชมกันนะครับว่ามีใครส่งอะไรมาให้นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ มาดูกันก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มีใครส่งอะไรมาให้บ้างนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ครับผม เอานะครับผม โอ้ ว้าว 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 เป็นข้าวแต๋นนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เป็นข้าวแต๋น บ้านบ่าวต๋อยตอนนี้จะเรียกว่า อันนี้เขาเอิ้นว่าเพนเลออีเบะ
จักกันไม่เห็นครับ
เขาเอามาทอดกรอบมันนะ คือเดียวกับอันนี้นะ เขาเอิ้นเพนเลออันนี้นะ
เบิ่งเอามาเบิ่งก็คือ
อันนี้นะเขาเอิ้นเพนเลอ ข้าวเกรียบนี่นะ เขาเอิ้น
เออ ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบครับ อันนี้
ข้าวโคบ ข้าวโคบ ข้าวเกรียบ
อันนี้นะครับ เขามีคนส่งมานะครับผม สามอันนะพ่อแม่พี่น้องนะ อันนี้ภาษาผู้ไทยเรียกว่าข้าวโคบครับ ข้าวโคบ แต่ว่าภาษาไทยเรียกว่าข้าวแต๋นนะครับผม
ข้าวเขบ
อันนี้ข้าวเขบบ่อันนี้ เอาเหรอ ข้าวโคบเป็นนะเหรอ ข้าวโคบ
อันเดียวกันนั่นแหละ
เออ ภาษาผู้ไทยจะเป็นข้าวขวบหรือข้าวเขียบนะครับ ข้าวโคบหรือข้าวเขียบครับ ภาษาผู้ไทยนะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่ว่าภาษาไทยเรียกว่าข้าวแต๋นนะครับ ข้าวแต๋นของบ่าวต๋อยนะพ่อแม่พี่น้องนะ บ่าวต๋อยจะขายข้าวแต๋นนี่แหละครับ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของบ่าวต๋อยนะครับ ดีใจด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ย ดีใจมากเลยนะครับ ส่งมาจากนะครับผม มาชมดูก่อนนะพ่อแม่พี่น้องนะ มาชมดูก่อนนะครับผม มาจาก ครับผม มาจากคุณไสวนะครับผม ไสว โพชัยนะครับ อำเภอโพธิ์ศรีนะครับ ตำบลโพธิ์ศรี อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ก็จะเป็น ถ้าภาษาผู้ไทยจะเรียกว่าข้าวขวบนะครับ ภาษาสำเนียงนะเป็นข้าวโคบ ข้าวโคบกับข้าวเปลือกวะ ยายสาย เขาเขบเนาะ
เออ
นี่นะครับผม3ถุงนะครับผมพ่อแม่พี่น้องบ่าวต๋อยจะได้ขายตัวนี้นะครับต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ของ บ่าวต๋อยนะครับภาษาไทยเรียกว่าข้าวแตนนะครับภาษาพุทธไทยเรียกว่าข้าวขวบหรือข้าวเขียบเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อข้าวโคบกับข้าวเขียบนะครับผมแต่ว่าภาษาไทยเรียกว่าข้าวแตนนะพ่อแม่พี่น้องนะบ่าวต๋อยจะขายข้าวแตนนะพ่อแม่พี่น้องนะข้าวแตนของบ่าวต๋อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเป็นผลิตภัณฑ์ของบ่าวต๋อยเองนะครับขายเองนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่ ใหญ่ๆโตๆเลยนะครับผมอร่อยนะครับอร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับผมเป็นข้าวแตนของบ่าวต๋อยนะพ่อแม่พี่น้องนะอยู่บ้านกกอกนะเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ แล้วก็จะมี อะไรบ้างเอ่ยนี่อันนี้คล้ายๆกับ เป็น มันแก้วนะครับภาษาไทยเรียกว่ามันแก้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องภาษาไทย นึกไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอามาบอกใหม่นะครับผมตอนนี้ยังนึกไม่ออกกำลังคิดอยู่ แล้วก็มีแจ่วบองนะครับมีแจ่วปลาร้าด้วยนะพ่อแม่พี่น้องเด็ดสุดนะพ่อแม่พี่น้องนะแจ่วปลาร้าเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม เมืองร้อยเกินนะพ่อแม่พี่น้องอย่าไปนึกถึงชื่อคนบางคนนะแต่อันนี้เมืองร้อยเกินนะครับเป็นคนดีนะครับส่ง ปลาร้าบองนะครับมาให้บ่าวต๋อยนะครับผมโอ้ดีใจดีใจแล้วก็ส่ง มันแก้วนะครับผมมันแก้วเขาเรียกอะไรไม่รู้ มันแก้วมันแก้ว มาให้นะครับผมแล้วก็เป็นข้าวแตนของบ่าวต๋อยนะครับบ่าวต๋อยจะตั้งร้านนะพ่อแม่พี่น้องนะตั้งร้านเป็นสตูดิโอนะครับอยู่เถียงนาน้อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จะขายข้าวแตนนะครับ
ว่าจะพูดเลยแล้วจ้า
ส่งทั่วไทยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องส่งทั่วไทยด้วยนะครับผมแล้วก็
แล้วมันนั่งใส่ตัดดิ้นไหนนะ
นี่ด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเป็นมันแก้วนะครับผมเป็นภาษาผู้ไทยมันแก้วแต่ว่าไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรนะครับมันแก้ว ไงก็ขอขบจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม